จ้าย ปิ้ว ตัวไหนตัวจริง ตัวนี้ ไอ้ตาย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 ไอ้ ปิ้ว สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Pokemon Unite กับโปเกมอนที่มีชื่อว่าจูไนเปอร์นะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเป็นตำแหน่ง Attacker นะครับผมมาเรามาดูกันที่ Ability กันก่อนนะคือสำหรับ Ability ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโจมตีโปเกมอนที่อยู่ไกล อ่ะถ้าเกิดว่าอยู่ไกลสุดเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามานิดนึง ก็ยังเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอยู่เข้ามาอีกนิดนึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วนะถ้าเกิดว่าระยะประมาณนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามแต่ถ้าเกิดว่าใกล้สุด ใกล้สุดก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามต่อมาคือ Basic Attack นะการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับการโจมตีของโปเกมอนตัวนี้มันจะเป็น stack นะทบไปเรื่อยๆซึ่งการโจมตีครั้งที่สี่เนี่ยจะทำให้ตัวนี้ตีแบบรัว แต่ว่า damage ที่ได้เนี่ยก็จะลดลงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะครั้งที่สี่เนี่ยมันจะเป็นรัวแล้วนะ แล้วคือมันจะตีรัวไปเรื่อยๆเลยแต่ว่าสังเกตได้เลยว่า damage เนี่ยมันจะลดลงนะ ไม่ได้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะเพิ่มแค่ความเร็วในการโจมตี ซึ่ง stack ตรงส่วนนี้ไม่สามารถใช้ skill เก็บได้นะได้มาจากการโจมตีปกติเท่านั้นเลย ต่อมาคือท่า Reflect นะสำหรับท่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายิงอยู่ไกล จะเป็นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดถ้าเกิดว่ายิงอยู่ใกล้ จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสองนะคือสำหรับท่า Reflect เนี่ยจะเป็นการยิงใบไม้ออกไปเพื่อทำ damage กับศัตรูซึ่งหลังจากที่เราใช้ท่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเราเอง มีพลังโจมตีเยอะขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นคือปกติจะตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้เสร็จแล้วแล้วตี จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะอันนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ไปเลยนะ ต่อมาคือท่า Astonish นะสำหรับท่านี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามแล้วก็จะทำให้มัน slow นะ ประมาณนี้เลยโอ้โหเดิน slow มากเลยนะเนี่ย โอ้โคตร slow อ่ะ ท่านี้ถ้าเกิดว่าใช้ตอนที่อยู่ไกลเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าเกิดว่าใช้ตอนที่อยู่ใกล้จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะ สำหรับโปเกมอนตัวนี้จะกลายร่างครั้งแรกตอนที่เลเวลห้าแต่ว่าจะยังไม่ได้ skill พอเลเวลหกก็ยังไม่ได้ skill พอเลเวลเจ็ดแล้วก็จะสามารถเลือกอัพ skill ได้นะเรามาดูกันที่ skill Laser Leap กันก่อนเลยสำหรับ skill Laser Leap นะสำหรับเวลาที่กดใช้แล้วเนี่ยจะเป็นการเรียกใบไม้ออกมาหมุนรอบตัวเรานะทำให้ความเร็วในการโจมตีและก็พลังโจมตีของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยตีโปเกมอนได้หลายตัวนะ ปึ๊บแล้วก็ตีนะ อ่าโปเกมอนเนี่ยจะโดนสามตัวเลย แต่ถ้าเกิดว่า skill นี้หมดนะ อ่า มันก็จะกลายเป็นการโจมตีโปเกมอนตัวเดียวนะ ไกลสุดจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบห้านะแต่ถ้าเกิดว่ากด skill อ่ะพลังโจมตีจะเป็นสามร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็ตัวเราเนี่ยตีเร็วขึ้นด้วยผมถอด item มาหมดเลยนะเนี่ยแต่ว่าตัวนี้ติดคีได้ สำหรับท่า Laser Leap นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าท่า Laser Leap เนี่ยสามารถโจมตีสูงสุดได้กี่ตัวนะ เออเหมือนว่าจะได้สามตัวนะเพราะว่ามีผึ้งตัวหนึ่งไม่โดนต่อมาคือท่า Leaf Storm นะสำหรับท่านี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage กับศัตรูนะถ้าเกิดว่าอยู่ไกลไกลสุดประมาณเนี้ยศัตรูจะไม่โดน damage แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามานิดนึง อาจจะเป็นสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเข้ามาประมาณนี้ สี่ร้อยอ่ะเห็นไหมว่าพอเข้ามาใกล้ๆเนี่ย damage ก็จะลดลงนะ เออถ้าเกิดว่าอยู่ชิดประมาณนี้สี่ร้อยเลยแต่ถ้าเกิดว่าขยับมาสักประมาณเนี้ยก็จะเป็นสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดถ้าประมาณนี้ไม่โดนแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้เลยนะ ก็จะเป็น damage สี่ร้อยแล้วก็ศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ย จะโดนผลักแล้วก็โดน stun นะท่านี้ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่วงนอกศัตรูจะโดน slow แล้วก็ท่านี้เนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าจะผลักได้กี่ตัวนะ อันนี้อยู่ในระยะสามตัวนะ ก็จะโดนหมดเลยนะอันนี้อยู่ในระยะสี่ตัวนะ ก็โดนหมดเลยนะต่อมาคือท่า Laser Leaf แบบอัปเกรดนะถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูที่มีเลือดเหลือเยอะเนี่ยจะทำให้ basic attack ของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะก็คือมันจะโจมตีแรงขึ้นอย่างตอนนี้ปิกาจูเลือดเต็มนะ ปั๊บ จะประมาณสามร้อยกว่าเลยนะ ปั๊บ สามร้อยกับเจ็ดสิบอะ สามร้อยกับห้าสิบสามแล้วนะจะเห็นว่า damage เนี่ยเริ่มลดลงแล้ว เป็นสามร้อยกับสี่สิบเจ็ดแล้วนะ ก็คือ Laser Leaf แบบอัปเกรดนะถ้าเกิดว่าโจมตีกับศัตรูที่เลือดเหลือเยอะเนี่ยมันก็จะโจมตีแรงขึ้นนะต่อมาคือ Leaf Storm แบบอัปเกรดนะสำหรับ skill นี้เนี่ยจะทำให้ระยะเวลาในการ slow เนี่ยมันจะนานขึ้น นะประมาณนี้ต่อมาคือท่า Spirit Shackle นะสำหรับท่านี้เนี่ยจะเป็นการชาร์จเพื่อยิงซึ่งเวลาที่เรากดชาร์จแล้วเนี่ยตัวเราจะเดินช้าลงนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชาร์จเราไม่ยิง cooldown จะอยู่ที่สองวิแต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จแล้วยิง cooldown จะอยู่ที่เก้าวินะซึ่งท่านี้ถ้าเกิดว่าเราชาร์จทะลุ gauge เนี่ย damage มันจะแรงนะ damage มันจะแรงขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะเมื่อกี้แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จไม่ทะลุ gauge damage จะแค่ หนึ่งพัน ชาร์จแล้วยิง แปดร้อย ชาร์จมาประมาณนี้ หนึ่งพัน ชาร์จมาประมาณนี้ หนึ่งพันสามร้อย ชาร์จทะลุ gauge หนึ่งพันห้าร้อย ก็ท่านี้ ability ก็มีผลนะ ability คือยิ่งโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลก็จะยิ่งทำ damage แรงขึ้น อันนี้ทะลุ gauge แบบอยู่ใกล้จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ทะลุ gauge แบบอยู่ไกล ทะลุ gauge แบบอยู่ไกลก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อึ้ง หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้ซึ่งท่านี้ถ้าเกิดว่าเราชาร์จจนทะลุ gauge ใช่ไหม มันจะมีผลกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นคือธนูเงาเนี่ยมันจะปักลงโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะแล้วถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยพยายามหนีออกจากธนูเงาก็จะโดน damage เพิ่มเติมนะแล้วก็จะทำให้ศัตรูโดน slow ด้วย ปั๊บ น่าเห็นไหมคือถ้าเกิดว่ามันพยายามจะหนีออกจากรัศมีของธนูเงาเนี่ยมันจะโดน damage เพิ่มเติมแล้วก็จะโดน slow ด้วยต่อมาคือ Shadow Sneak นะสำหรับท่านี้เวลาที่กดใช้แล้วตัวเราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็ทุกคนดูนะว่าที่ใต้ตัวเราเนี่ยมันจะมีเงาอยู่ซึ่งเงาเนี้ยมันจะวิ่งไปโจมตีโปเกมอน ฝ่ายตรงข้าม หรือว่าจะเป็นโปเกมอนป่าก็ได้แต่ว่ามันจะเลือกโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามก่อนนะ ตั้งประมาณนี้ซึ่งเวลาที่เรากดใช้ skill นี้แล้วตัวเราไม่สามารถบินทะลุกำแพงได้ คือมันต้องมี something กันก่อนนะ อ่าประมาณนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมันจะเลือกโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามก่อน ซึ่ง Shadow Sneak เนี่ยมันจะทำ damage แล้วก็มันจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามแล้วก็พลังป้องกันนะ ต่อมา Shadow Sneak แบบอัปเกรดเนี่ยก็คือมันจะเป็นการลดพลังป้องกันของศัตรูเยอะขึ้นนะ ส่วน Spirit Snackle แบบอัปเกรดนะ ถ้าเกิดว่าโจมตีตัวที่เลือดเหลือน้อยมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะ ผมจะอยู่ใกล้ๆแบบชิดเลยนะ พันหกนะ อ่าพันแปดประมาณนี้ Unite Move เนี่ยจะเป็นการยิงขนนกไปยังทิศทางที่กำหนดนะ ซึ่งบอกเลยว่าระยะไกลมากนะ ซึ่งเวลาที่เราใช้ท่านี้แล้วเนี่ย เราจะมีสถานะ Unstoppable ท่านี้สามารถใช้หมุนได้ด้วย แต่ว่าเวลาที่ใช้ท่านี้แล้วจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ยิ่งศัตรูมีเลือดน้อยก็จะยิ่งโดนแรงขึ้น แล้วก็ดอกสุดท้ายของ Unite Move เนี่ยศัตรูทุกตัวจะโดนหมดเลย ปึงปึงอันนี้จะไม่โดนหมดนะ เออ ดอกสุดท้ายเนี่ยจะแรงขึ้นแล้วก็โดนหมดทุกตัว ผมว่า ability ก็มีผลนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะ สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดอืมเหมือนว่า ability จะมีผลกับทุก skill เลยนะเนี่ย Shadow Sneak แบบใกล้ๆนะ สามร้อยหกสิบ Shadow แบบไกลๆก็เป็น สี่ร้อยยี่สิบหก สรุปเลยแล้วกันนะว่า ability เนี่ยมีผลกับทุก skill เลย โอเค ผมไปด้านล่างกับบานะนะ นกป่าหรือเปล่า โอเค นกป่านะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเหลือ skill ไว้ลาดแล้วกัน เอ้ย จึ๊บ เออ ได้ป่าวะ ได้อยู่นะ ตีไป ตีไป ผมแทงอยู่อะผมแทงอยู่อะผมแทงอยู่อะสติไม่ค่อยมีมาเล่นโปเกมอนเดี๋ยวนี้ ไม่นะ เคยไหมเวลาที่เล่นต้นเกมแบบแย่ๆแล้วจะชนะ ไอ้เกมไหนที่เล่นกดอีกฝ่ายหนึ่งได้แบบสุดๆอะตอนท้ายมักจะแพ้ <laughs> ผมชินแล้วทุกคน แล้วยังไงก็น่าจะได้อยู่ เฮ้ยไซเราล่ะ เอาหรือเปล่า อุ้ย ได้หรือเปล่า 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 โดนลุมอย่างนี้ โดนลุมอย่างนี้ โดนลุม ไม่ตายนะ ขอพึ่งหน่อย ได้พึ่งอยู่นะ เออ แล้วก็หนืดไป ไม่ได้วะ แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวรอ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  skill ลัด ปึ้ง ได้อยู่นะ skill ลัดแบบท้ายๆอ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โหอุตส่าห์ flicker มา ที่ด้านบนมีตัวนี้เกิดเอาไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่ไงเออ <laughs> โคตรเร็วเลยตีมาก่อนแล้วยังไงอ่ะช็อตสุดท้ายได้หรือเปล่า เกมนี้ลัดไม่ได้ก็เท่านั้นอ่ะตีไปเถอะอยากจะตีก็ตีมาเออเกมนี้เอาจริงแม่งตัว burst damage แม่งโคตรได้เปรียบเลยนะ skill อะไรดีวะเล่น skill อะไรดีวะเออ skill อะไรดีวะคือมันดีทั้งสอง skill เลยอะเอาเป็น skill ลูกศรแล้วกัน จ้าย ปิ้ว <laughs> ได้อยู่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  <laughs> โคตรแรงอ่ะมือตัวไหนวะตัวไหนตัวจริง ตัวนี้ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าจะเล็งยาก เอาจริงไม่ได้เล็งยากนะ ปิ้วไม่โดน ขอทำแต้มหน่อย เย้ อ้าวเรียบร้อยดิโดนนกบินโฉบไม่ตายเออตายไป ยิงไปยิงไปยิงไปอ่ะเจอตีหน่อย ปั๊บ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 มันจะเล็งยากนิดนึงอะผมเล่นในจอย โดนบ้างเปล่าวะเนี่ยไม่รู้เอ้ย ปิ้ว มาดิมาดิมาดิโดนตึงอยู่นะเซราโดนตึงอยู่นะเฮ้ยผมว่าสายนี้โอเคเพราะว่ามันมี skill หนีไง skill Shadow Sneak นี่แหละไว้หนี เอ้ยบินหนีไปปั๊บปั๊บได้ Bloody Barrier ได้อยู่โอ้ยโคตรชอบอะสายนี้ยังโกงอะทุกคน ไอ้ตาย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 เอ้ย ไม่ไหว เฮ้ยชอบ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 เออลาดก็ดีบินแล้วก็อ๋อบินแล้วก็ไปเอ้ย มือลั่นทุกคนไม่เป็นไรได้อยู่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  แล้วก็มันตีเร็วด้วยไงมันมี passive ที่ตีเร็วอยู่แล้วอ่ะโดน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 ปึ๊บแล้วก็ปั๊บ ปิ้ว สวยละสวยละสวยละโอ้โห โอ้ไอรถถัง แมวบินไปเพิ่มความเร็วสุดยอดตอนนี้เขากำลังนัวเนียกันอยู่ด้านบนนะ เงียบ ปังคือถ้าเกิดว่าป้อมในแตกอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าดันโลตอมนะโลตอมเข้าป้อมในได้อะเอฟเฟกต์มันจะเหมือนกับได้ Thunder อะคือทำแต้มได้เลยอะ ปังได้อยู่ ชึบ มาดิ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 มาโอ้โห บานะตอนที่ใช้อยู่ใน move ขามันจะตายไงเอาได้ Thunder ว่ะไม่ให้ทำแต้มหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ให้ทำแต้มหรอกนะไม่ให้ทำแต้มหรอกนะเว้ย เมื่อกี้ก็ตายละ Thunder ได้อยู่นะกูช็อปโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม